มีความคืบหน้าของอีกหนึ่งคดีภาพ เจ็ดสิบ ไร่นะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้มีความคืบหน้าในคดีการปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยโหดนะครับวันนี้เป็นในส่วนของคดีการฟอกเงินจากการค้ายาเสพติดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับศาลฎีกาพิพากษายืนจำคุกภาพ เจ็ดสิบ ไร่ครับ ศาลอาญาถนนรัชดาศาลฎีกานัดฟังคำพิพากษาคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องนายสยามหรือสุภาพทรัพย์วรสิทธิ์ฉายาภาพ เจ็ดสิบ ไร่ครับ นักโทษคดีค้ายาเสพติดที่ถูกศาลฎีกาพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตในคดียาเสพติดกับพวกรวม สาม คนเป็นจำเลยฐานร่วมกันฟอกเงินโดยการโอนย้ายซุกซ่อนเปลี่ยนแปลงสภาพทรัพย์สินที่ได้จากการค้ายาเสพติดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มูลค่า สองร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาทในความผิดฐานกระทำผิดพระราชบัญญัติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สำหรับคดีนี้ครับศาลอุทธรณ์ได้อ่านคำพิพากษาให้ภาพ เจ็ดสิบ ไร่จำเลยที่ หนึ่ง และ สาม ฟังนะครับโดยศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุกจำเลยที่ หนึ่ง เป็นเวลา ยี่สิบ ปีส่วนจำเลยที่ สอง ให้จำคุก สิบ ปีจากเดิมที่ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุก ยี่สิบ ปีส่วนจำเลยที่ สาม ให้เหลือโทษจำคุก สี่ ปีจากเดิม สิบสอง ปีครับซึ่งวันนี้ศาลฎีกาพิเคราะห์แล้วยืนพิพากษาจำคุกภาพ เจ็ดสิบ ไร่เป็นเวลา ยี่สิบ ปีส่วนจำเลยที่ สอง คือนางสยามนสิสิริธนาธรครับภรรยาของภาพ เจ็ดสิบ ไร่แก้โทษจำคุกจาก สิบ ปีเหลือ ห้า ปีและนางดวงตากาญจนหารพี่สาวภรรยาคงโทษจำคุก สี่ ปีครับ